ก็กราบสวัสดีนะฮะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะทุกคนนะฮะ ผมก็ไม่ได้คุยอะไรมากบางทีเมื่อก่อนทำเพลงนะฮะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมดีใจภูมิใจมากนะฮะถึงว่า มีคนติดตามผม เพราะว่าผม ไม่เคยนักร้องประกวดที่ว่า ไปที่ไหนไม่ใช่นักร้องอาชีพนะก็ไม่ใช่นะฮะ ผมก็ อาศัยฝึกฝนนะฮะ พอดีใน YouTube ก็ให้โอกาสก็เลย เอาลองดูนะฮะ แต่ถ้าผิดพลาดมาก็ยังไงก็ จะไปด่ากันเขานะเพราะว่าผมก็ฝึกอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะฮะ ก็เพลงก็ซ้ำไปซ้ำมาว่าเพลงถ้าไม่เพราะผมก็ไม่ดีผมก็ต้องมาแก้ไขใหม่นะฮะ ก็ยังไงฝากติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะฮะ ใน สืบสารงานเพลงนะฮะแสวงภรัญญานะฮะขอบคุณมากครับฟังอีแมะฮะ อีแม่เอ่ยอีแม่จะรู้หรือเปล่า ไอ้บางปวดร้าวเพราะรักอีแม่แรมปี ตั้งแต่เจอกันในงานวันออกอาชีรักอีแม่จนล้นปรีทุกทีห้ามใจบังอีแม่เอ่ยมารักไอ้บังดีกว่า ไอ้บังจะพาเที่ยวเพลินไม่กล้าดังหวัง ออกบวชทุกทีจะพาไปเที่ยวปีนังแล้วไปเที่ยวเมืองฝรั่งเคียงคู่ไอ้บังชื่นบานหากไม่เชื่อสาบานต่อหน้าสุเรา ขอวอนพระเจ้าจงเข้ามาเป็นพยานส่วนตัวไอ้บังจะรักอีแม่จนสิ้นลมปราณถ้าหากวันเรหันให้ฟ้าหลวงทานทันที อีแม่เอ่ยมารักร่วมหอกันเถิดไอ้บังจะเปิดร้านงานรักขายโรตีส่วนตัวไอ้บังจะขายข้าวหมกอย่างดีร่ำรวยแล้วบินไปที่เดลฮีทัศมหา อีแม่เอ่ยอีแม่จะรู้หรือเปล่าไอ้บังปวดร้าวเพราะรักอีแม่แรมปี ตั้งแต่เจอกันในงานวันออกหายีรักอีแม่จนล้นปรีทุกทีห้ามใจบังอีแม่เอ่ยมารักไอ้บังดีกว่า ไอ้บังจะพาเที่ยวเพลินไม่กล้าดังหวัง ออกบวชทุกทีจะพาไปเที่ยวปีนัง แล้วไปเที่ยวเมืองฝรั่งเคียงคู่ไอ้บังชื่นบาน หากไม่เชื่อสาบานต่อหน้าสุเรา ขออ้อนวอนพระเจ้าจงเข้ามาเป็นพยาน ส่วนตัวไอ้บังจะรักอีแม่จนสิ้นลมปราณ ถ้าหากรวนเรหันให้ฟ้าลงทานทันที อีแม่เอ่ยมารับร่วมหอกันเถิด ไอ้บังจะเปิดร้านงามร้านขายโรตี ส่วนตัวไอ้บังจะขายข้าวหมกอย่างดี ร่ำรวยแล้วบินไปที่เดลฮีทัศมา ก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะฮะ